โอ้ ท่านผู้ชมครับดู โอ้ my god ท่านผู้ชม นี่มันของ Minecraft มันไม่ใช่มอดท่านผู้ชม <gasps> ดู โอ้ โอ้ my god โอ้ โอ้ เฮ้ย เดี๋ยว ท่านผู้ชม <gasps> โอ้ my god เป็นไปไม่ได้ โห กระหน่ำยิงรัวๆ ท่านผู้ชมดู โอ้ นี่ต้องเอานี่ สัตว์เลี้ยงที่เป็นแก๊สยิงนะครับ เป็นไรไหม ไม่เป็นไรเลยครับท่านผู้ชมนี่ ยิงเข้าไป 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 ดิ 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 นี่ นี่ ยิงรัวๆ นี่ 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 ยิง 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 ถ้าเป็นคนป่านนี้ตายไปแล้วนะ ดูแลวจะทำอะไรดี นี่ คีปเปอร์เพชร คูม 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 โอเค คูม นี่ตาย เฮ้ย กางเกงดรอป ฮึบ คืออะไร ดูนะ เฮ้ย He was so strong. Not quite, not quite common. ท่านผู้ชม โอ้ ดูกางเกง protection 6 ท่านผู้ชม My god so good. ของโหดที่สุดในเกมนี้ โอเค วันนี้ผมคิดว่าจะมารีวิวบ้านแล้วผมบินดูแถวๆนี้นะครับ นี่ก็เป็นบ้านของผมนะครับ บ้านแมว <laughs> สวัสดีเมว นี่เป็นคอนโดแมวได้นะครับ <coughs> นี่ นี่จะเอามือสแตน นี่ นี่ โอเค ท่านผู้ชม เมื่อกี้มันชื่ออะไรนะ เราจะ ชื่อฟิลิก เฮ้ย ไม่ได้ด้วย <coughs> นี่ อันนี้คือข้างบนนะครับ นี่จะมีกล่องเก็บของเยอะเลยนี่ แล้วก็เป็นอันนี้นะครับ อันนี้ก็คือตู้เก็บของแบบ เป็นแบบอันใหม่นะครับ นี่ ก็เป็นของมอดนะครับ เนี่ยนี่ก็คือเป็นรูปภาพนะครับเนี่ย อุ้ยติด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 ปักปักปัก เออปิดประตูเนี่ย เราจะบินทำไมเนี่ยตรงนี้เปิดได้นี่ปึ๊บปิ้ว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 นี่อันนี้ก็คือ diamond นะครับเนี่ยนี่อันนี้คือที่นอนครับที่นอนหรูมาก เห็นมี armor stand สองตัวนี่ตัวนี้นี่ดาบที่โหดที่สุดในเกมนี้เนี่ยนี่ท่านผู้ชมดู18 damage โหดมาก ท่านผู้ชมดูแก๊สดูแก๊ส แก๊สยิงไฟครับท่านผู้ชม ฟิวโอ้ยเพิร์ดอู้เดี๋ยวไฟไหม้บ้านไม่ไม่ไม่เผาหยุดหยุดหยุด หยุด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 เดี๋ยวนี้ไม่บ้านฉัน บอกเลยว่าบ้านผมใช้เวลาสร้างนานมาก แบบดูโอ้โห3ชั้น กิน potato ฉันจะไม่แกไว้ใกล้ๆเลย ปิ้ว เอา ไม่เห็นมีอะไรเลยอุ้ยฟ้าผ่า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 เราต้องใช้นี่ ถ้าฟ้าผ่านี่เราต้องใช้นี่ เราต้องใช้คลาวเพชรนี่ฟ้าผ่า <laughs> นี่ อย่างนี้แหละต้องไฟไหม้ของจริงนี่ นี่ เจ้านี้ไม่ไหม้เลยดูฟิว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 ดูดูดูคลาวเพชร กระโดด กระโดดฟิวฟิวฟิว บินบินฟิว เก็บเอาไว้ นี่สวัสดีแมวนี่คอนโดแมว อันนี้เป็นบ้านแมวนะครับเนี่ย ผมว่าจะทำถาดอาหารแมว ฮึบปิ้ว แล้วก็นี่กะปิแล้วก็ นี่ แล้วก็ฟิชปลา เราเอาปลาคอดปลาที่เราใช้เลี้ยงแมว ปลาคอดเป็นปลาที่ดีที่สุดเพื่อแมวครับ ในเกมนี้ <laughs> เพราะปลาคอดมันก็หายากอยู่แหละมันต้องไปหาจากทะเลเลย อึ๊บนี่ นี่ให้แมวทุกตัวนี่ อ้าวลูกทำไมมาอยู่เนี่ย ไม่เป็นไร นี่ตัวนี้ก็อยู่ตรงคอนโดแมวแล้วเอาปลาปักไว้ให้ นี่ตัวนี้อยู่ตรงบันไดให้มันไป advance หน่อย <laughs> นี่ จะได้จับหางปลาแล้วมากิน เลย นี่ก็นี่ให้ ฮึบ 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 โอเค แคนนี่ เออ อู้ ดีมาก อันนี้ดีมาก ติดสถานะขุดเร็วกับวิ่งเร็วนี่วิ่ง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  โอเค คลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละครับ ก็ผมจะมารีวิวบ้านเฉยๆ ก็เป็นบ้านแมวนะครับ บ้านเลี้ยงแมว บ้านที่ใช้เลี้ยงแมววิผู้นี่ นี่ โอเค ตอนนี้ผมก็อยู่ใน Creative Mode นะครับ ก็ไม่ได้มา Survival ให้ดูนะครับ แค่ มา รีวิวแมว บ้านแมวครับ แล้วก็ รีวิวมันเป็นแบบไบโอมใหม่นี่ ว้าเผื่อโดน โอ้โห ฟิวฟิว อันนี้ก็เป็น fireball ของ ghast นะคะ ไม่ใช่ Blaze นะครับ Blaze มันจะเป็นแบบ fireball ที่ไม่แรงอะแค่ติดแค่ไฟอันนึงแต่ ghast แบบแรงมาก เนี่ยเดินนะเนี่ยหนึ่งลูกฟิว เนี่ยเดินนะ Blaze มันต้องแบบ Blaze ภาษาไทยอีกละ กดตรง inventory page นะครับจะมี Blaze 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 อยู่ใน Blaze Blaze โอเคกดเปลี่ยนภาษาก่อน Blaze อยู่ไหน <coughs> Blaze เจ้า Blaze อยู่ไหน เอ้ยอะไรทำอะไร Legendary เป็นกลุ่ม Resistance อันเนี้ยค่อนข้างสวยนะแบบจะมีสีฟ้ารอบๆด้วย เออ อุ้ยตก ขอโทษนะครับท่านผู้ชมเนี่ย โอเค เบสอยู่ไหน A Z E แบบนี้ได้ปะ น่าจะไม่ได้นะแต่ เดี๋ยวเบสมันต่อสู้กับอะไร เบสมันต่อสู้กับคน <laughs> ต่อสู้กับคนแค่นั้นแหละมาเราทับ game mode survival ให้ดูนี่ นี่ นี่ เนี่ยเบสมันจะยิงแบบนี้แต่ยิงเป็นแบบ3ลูกอะ แต่แก๊สแบบโหดโหดมากอะยิงทั้งระเบิด เนี่ยหนึ่งลูก คุม โหดมากคุม ฟิวฟิว ยิงมันสามารถยิงรัวๆได้ไม่มี cooldown โหตายเลย ฟิวเก็บพีแล้วฟิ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 ว นี่เราไม่ต้องกลัวมันจะตกมาบนบ้านมันไม่ตกมันไม่มีทางตกอยู่แล้วท่านผู้ชม มันบินไปเรื่อยๆฮะ ถ้าอยากให้มันตกต้องยีแบบปังแบบนี้ พูมโอ้โหเราต้องไปเก็บกวาดให้เขา วิธีเก็บกวาดของเราแบบรวดเร็วนะคือพูมจบ <laughs> นี่เราจะนี่ฟันให้เดี๋ยว นี่คือ ดู ฮึบปิ้วโอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ จี้ โอ้